In there.
Good, just keep your foot on the floor. What's the tea, Richie?
นี่มันรถเริ่มต้นใช่ไหมเนี่ย 7K
There's some real speed in this race, Anna.
โคตรสวยเอา เรื่อง
We knew they were gonna bring it.
ไปตัดไป ฮะ
This is the lead we're going for here.
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยเฮ้ยอย่าเบียดดิเฮ้ย
Come on, guys. This is ours.
ไอ้บ้านี่ไอ้บ้านี่ เอาเรื่องเอาเรื่อง มาเลยครับมาเลยครับ
Okay, eyes up. We're heading downtown. Expect trouble.
โหรถวิ่งได้แค่105เองอะ
Hey, we've got company on the right.
ตัดในตัดไปฮะ อู้ตำรวจด้วยโอเค
Shit, I think I know this cop.
โอ้รถ150เองอะ
Aw, cute.
I'm serious, he's bad news.
รถไม่ยังสวยด้วยแค่150สวย
He's not quitting, Anna.
Neither are we.
Yeah, speak for yourself. I'm out.
What the hell? Richie!
ตัดในตัดไปจังหวะนี้
Did he seriously just bail?
มาดิมาดิโหรถตำรวจรถตำรวจอะไรวะน่ะโควิด มาดิครับ โอ้โห3คัน <laughs> จะรอดไหมเนี่ย เบียดมันลงไป
Be advised,
เบียดลงไป
sealed off the north exit.
Roadblock ahead of you. Take a right.
มาดิครับมาดิครับ โหรถตำรวจเยอะจังวะมีฮอด้วยทีนี้ <laughs> กูตายแน่ ตาแรกก็เอาขนาดนี้เลยเหรอ
This is Air 1. I'm tracking a Polestar crossing Mercy Bridge to the Eastern Shores.
มาทำไมมาทำไม
If you got anything left in the tank, use it.
ตอนนี้เราอยู่อันดับ1ใช่ไหม จัดไปอ่ะ
We're not shaking this bird.
Leave that to me.
โอ้โหรถแม่งวิ่งช้าจัดเลยอ่ะ140 <laughs> เร็วสุดแล้วมั้งเนี่ยนายตัดอะจัดไป โอ้โหนายตัดหมดเร็วจัด
RB deployed.
เจทิ้ง ห่าง
South exit.
Don't let that stop you.
เขาเล่นใช้แล้วโอ้โห
I think we won.
Yes!
รถโคตรเท่เลยอะโอ้โห
Shit, this cop's still on me. Anna, I'm on the bridge. That cop's trying to...
เบียดกันมาเบียดกันมาอ้าวเรียบร้อยโดนเบียดกู อ้าวหมุนติ้วเลยทีนี้กูเรียบร้อย เรียบร้อยฮะดีแต่เสียง อ้าวเรียบร้อยกูรถล่วงล่วงไปดิ เฮ้ยตำรวจมาช่วยก่อนตำรวจ ช่วยก่อน เฮ้ยช่วยกูด้วย เฮ้ยมึงไม่ดึงรถไว้ปะ <laughs> ไอ้เหี้ยตำรวจโอ้โห มึงฆ่ากูแล้วเลยต่อหน้าที่มึง อะ
What did you do?
อ้าว
What you do to that sweet-ass ride?
ทำไมคนมานอนอยู่นี่อ้าว เตะกูอีกโอ้โหรถกูเพิ่งร่วงลงไป
You lost the car. He lost the car. No, Shaw. This is on you.
ไม่สนใจรถเลยสนใจคนอย่างเดียว
Never survived. Who says he did?
เฮ้ยมีมอไซค์ด้วยเหรอ SK มีมอไซค์ด้วยว่า
What are we doing here?
Sending a message.
ทำอะไรอยู่เนี่ย
Wait, wait, stop!
Hey, hey, he said.
We're on camera back there!
Shaw, hold it.
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวพลเมืองเห็น
So this is how we work now?
เอาปืนลูกซองมา
These crews gotta learn.
ไม่ใช่ <laughs> โน้ตบุ๊กเอามา ทำไมเล่นเกมกันหรือ
Try making a mockery of my unit,
ไงฮะ นี่กำลังเข้า เกมแป๊บนึง
you're gonna take the fall.
จำรหัสไม่ได้ บอกรหัส password กูดิ <laughs> อ้าว <laughs> มั่วกันแล้วกู
Frank, you're smarter than this. You want to send a message?
อะไรวะลบหลักฐานเหรอ
You need a messenger.
รู้สึกว่าตัวละครในเกมภาค Heat นี้มันจะ
You,
แบบ
get out of town.
ผมว่ามันดูดีกว่าภาค Unbound Unbound มันแบบ
If we see you or any of your crew around here again, you're gonna be joining that car.
ตัวการ์ตูนอ่ะ
You understand? Get up.
เตะกูอีก
Go tell your friends.
ไป ยังไงต่อฮะ ไปซะละงอน ลุงงอนลุงงอนเมื่อไปเลย <laughs> มอไซค์โคตรเท่รุ่นอะไรอ่ะ มันรุ่นอะไรอะมอไซค์ใครรู้ก็คอมเมนต์บอกเลยนะ โคตรเท่มัน CBR เลยใช่ไหมผมไม่ค่อยรู้เรื่องมอไซค์เท่าไหร่วะ อันนี้ใครเอ่ย ว้าว อ้าวมารับเรานี่เอง จะเดินไปไหนพ่อหนุ่ม
Hey, what happened, bro? Where the hell's your car? Hey.
This is bullshit, Anna. Yeah, I'm out.
อย่ามายุ่งกับกู
I'm going back to Ventura and I'm taking Richie with me.
But we're a crew.
Not anymore.
มันใส่แมสมันเป็นโควิดปะเนี่ย
It's over.
What?
จบแล้ว
You just gonna walk to Ventura?
Yup.
ไปไหนจะเดินไปไหน
You're on your own.
แล้วก็โหลดต่อ Need for Speed Heat เดี๋ยวกูจะโดนลิขสิทธิ์เพลงไปเนี่ย
Oh, yeah.
ว้าว ที่นี่มันที่ไหนเอ่ย
No, I checked it out. Oh, hey, I'll be with you in a sec. Come on in.
อันนี้มันฮานมะเนี่ ย <laughs> จากเดอะฟาส <laughs> ทรงได้นะทรงแบบทรงผมแบบลุงลังลุงลังเงี้ยแม่งฮานจะชัดเลย
Nice server. Yeah, you're gonna need all new plugs. Yeah. Four. What kind of noise?
อันนี้ถ้วยอะไรถ้วยกาไก่ แค่พ่นสีเอาก็ได้เนี่ยสีทองสีเงินเนี่ย
I'll check the wheels. Sounds like
งั้นแหละ <laughs> เฮ้ยนี่มันผู้หญิงคนเมื่อกี้นี่ว่า
there. Oh, yeah, I got a customer here, so I gotta go.
โอ้โห รถ
All right, cool.
BM แล้วก็อะไรอะ
See you.
Mustang
You know, as important as fighting crime is, and we are committed to that fight,
เอ้ยตำรวจ เร็ว ไอ้ตำรวจ ที่เตะเราเมื่อคืน
our job is about more than that. It's about connecting with you folks out there, hearing your stories, listening to your concerns. That's how we build a better community. That's how we build a safer future for
อ้าว ใครปิดทีวีกูกำลังเพลินเลย
Sorry, it's just a little too much bullshit this early in the day.
<laughs> ไอ้ฮานนี่เอง
Look, I hate to do this, but if you're looking for wheels, I got a CID. Cops insist.
แต่ลายสักพี่แกนี่สวยนะเอาจริง เลือกตัวละครอย่างนั้นสินะเราต้องเป็น คนไหนดี คนไหนดีวะ คนนี้ได้ไหมผมชอบคนนี้วะ เนี่ยตรงผมลุงลัง <laughs> เหมือนชีวิตผมเลย <laughs>
Out of town, huh? Name's Lucas. How can I help?
เย่
Word is, cars out of here can compete.
Oh, they can. This for the showdown?
Yeah, I just want to get out there and race.
Look, I'm not gonna lie. Demand's been crazy past couple days, so stock's down, but got these ready to go.
เฮ้ย
They're not top of the line, but
มันให้เรา เลือกรถนี่หว่า แจ๋ว
they're good. Why don't you take a look? See if you're interested.
จัดไปฮะโอ้โหฟอร์ดไม่เอาฮะ BMW จะได้นิสสันว่ะแต่ว่ามันรถไม่ค่อยแรงโอ้โหคันนี้โควิด แต่ผมชอบรถแนวแบบแนวนี้ว่ะ แต่ว่ามันไม่แรงอะดิมัน129เองอันนี้มัน259อะ โอเคงั้นเราคันนี้ แล้วกัน
So you like that Japanese tuner style? Final answer?
นิสสัน รุ่นอะไรวะ S 200ป่ะ S 2000 ใช่ไหมน่าจะ
Nice choice.
Can't wait to try her out.
ใช่นะ
I know some people at the showdown.
ไปกดข้ามไป เลย
See about
เดี๋ยวไปลองขับรถแล้ว
Okay, where to?
Well, you got a couple races to choose from.
โอเคโอ เค เราต้องไปไหนก่อน
The one downtown is all long curves, and the one in Eden Shores is all sharp corners. Take your pick and set a route to it on the map.
So all those trophies back there.
มาอันดับแรกเราไปแข่งเลย ฮะ
You a racer?
Nah, that was my old man, Roberto
โอเค
Rivera, Mr.
เดี๋ยวดูภาพไป
Clean.
ได้อยู่ได้อยู่
He built that yellow 67 Camaro with his own two hands.
อ๋อเราต้องขับไปไงนี่ก่อนโอเค
Made himself a champion. He left me the garage.
สวยอยู่นะสวยอยู่นะ
Looks like he was good.
So everyone says.
Showdown's a big deal around here, huh?
เนี่ยผมโคตรอยากได้เลย
I'm not complaining.
รถ
It's great for business.
รุ่นคันแบบเนี้ย
And if you race, you can make some serious bank.
แต่รา คาในชีวิตจริงแม่งโคตรแพงเลย
I could use that about now.
You and everyone else in this town.
แล้วก็กด เอฟเฟกต์เอาเรื่องอยู่นะได้อยู่เงาแสงเงาสวยดี เอาจริงเพิ่งเคยเล่นนะเนี่ย <laughs> ก็มีแค่ภาค Heat กับภาค Unbound เนี่ยแหละ
Hey, Dex. Hey, be gentle with my friend here.
แต่ว่าก่อนนี้เล่น Unbound มาไง
Been breaking in a new car.
If it's one of yours, it's half broke already.
ต้องบอ กว่าภาคถ้าจะเล่นนี่ต้องเล่น ภาค Heat มันจะแบบ
You joining us?
Nah, man.
ได้อารมณ์มากกว่าภาค
I run practice races for beginners if you need to get up to speed.
Unbound อ่ะ ง่ายๆ ไปข้ามเรื่องไปเลย
Yeah.
เกียดฟัง บุ้มบุ้มบุ้มโอ้โหจะสู้รถเขาได้ไหมเนี่ย รถเดิมๆกู
I'll talk to you after the race. Good luck.
เอาใส่เหลี่ยมเอา <laughs> ใส่เหลี่ยมไปดิ ไอ้รถใครอยู่หน้าเราเนี่ย R34
Did I teach you that?
อันดับหนึ่ง ไอ้รถพวก เนี่ยเขาเรียกรถอะไรวะ5ประตูว่ามันเร็วจริงนะเอาจริง แต่สู้เหลี่ยมพี่ได้ปะล่ะน้องนี่ดิฟโชว์ไปเลย
Okay, good start.
โอ้รถแม่งเบาจัดเลย แล้วได้อยู่ได้อยู่ กี่อ่านอะไรวะ มองไม่ทัน
This ain't over yet.
เล่นจอยมันก็จะ ไอ้นี่นิดนึง <laughs> เฮ้ยมาดีมาดีมาดีกราฟมาดีกราฟนี่แซงพี่ได้ดิน้องนี่ โอ้รถพี่เหลี่ยมดีรถพี่ไม่แรงหรอกแต่พี่เหลี่ยม แต่ผมรู้สึกว่าภาคนี้มันขับรถมัน
I ain't just gonna let you win.
ค่อนข้างที่จะ ดีกว่าภาค Unbound Unbound มันจะแบบ ถนนมันแบบไม่ค่อยเรียบอะเวลาโค้งแม่งแบบชอบสะเทือนนี่หว่าแบบ รถมันเด้งอะเอาง่ายๆคือมันแล้วมันเลี้ยวลำบากอะไอ้ดูภาคนี้ดิดิฟเพลินเลยเนี่ย ดิฟง่ายดีชอบ
I'm right on your tail.
อ้าวอันดับหนึ่งเฉยครับ
We have a winner. Great job.
เย้ มาต้องที่หนึ่งอยู่แล้วน้องนี่ ขนาดตาแรกนะเนี่ย ได้ตังค์แล้ว8,000โอ้โห เยอะจัด <laughs> แต่งรถยังไงหมดเนี่ย8,000 <laughs> ไหนต่อเพื่อน
Oh, looks like the car handles okay.
โอเคฮะ
Listen, I got some business in town to take care of.
ขับตามแผนที่ไป
One needs a good mechanic.
And that's you, huh?
You want to take on Palm City by yourself? Hey, be my guest.
เดี๋ยวนี่เหรอ
Just saying, it's easier when someone's got your back.
เนี่ยเห็น ไหมดิฟง่าย
If you're headed to the parts shop,
ดิฟง่าย จริงดิฟง่ายจริง
you might as well swing by the old raceway.
คนละเรื่องเลย กับภาคกันเบาอะ
It's abandoned now, but that oval saw a lot of action back in the day. Still does sometimes, when no one's looking.
เลย ไม่รู้ว่าจะโดนลิขสิทธิ์เพลงเปล่าเนี่ย <laughs> ผมนี่โดนลิขสิทธิ์แทบจะทุกคลิปเลยนะเอาจริงๆใน YouTube เนี่ย เอ้ยเคาะมีใครอยู่ไหมเอ้ย จะมาขโมยยางไปให้หมดเลยนะมึงไม่เปิดประตูเนี่ยเออเฮ้ยมีคนมาเว้ย ใครเอ่ยอ๋อเจนั่นนี่นะ เจมา จะบอกว่าไอ้เจเป็นเจ้าของร้าน มึงดูตูด
Hello?
<laughs>
Come on, open up.
เปิดประตูหน่อยเว้ย
Can hear you in there.
They don't care.
โอเคกดข้ามไป เลยเกียดฟัง
Did Lucas sell you this?
อย่างเดียวเลย โอเคเดี๋ยวผมจะตัดไปตรงที่ถึงเจก่อนแล้วกัน วุ่น
Yo, just checking in. How's the car?
เย่ไปแข่งกันเถอะเฮ้ยหมดกลางคืน แจ๋วดิฮะ ว้าว เอฟเฟกต์ เงาเอฟเฟกต์แสงก็
Been waiting long?
It flew by.
ได้อยู่นะ ได้อยู่
Cool. Let's go.
Where we going?
ไปดิครับ
There's a race down by the beach. You're not the only new face in town.
ทางไป เลย ชื่อ อะไรเนี่ย
Figure you want to know how you measure up.
อันน่า อ่านผิดอ่านถูกก็ขออภัยได้นะครับ <laughs> ขับ
Take a left up here.
เร็วๆดิวะมันจะจี้ตูดอยู่แล้วเนี่ย เอาเจ๊โอ้โหมึงจะเลี้ยวมึงก็เลี้ยวเลยโอ้โห แล้วในแผนที่ไม่มีทางบอกเลยนะ แม่ง
I'm guessing this race is how I make a name, right?
You're not getting anywhere without one. You want to spend all that showdown bank on better parts or rack up invites to more races?
ที่จะเลี้ยวก็เลี้ยวเลย ว่า โอ้
Then people need to know who you are.
ย ขับรถเป็น ปะเนี่ย
And racing at night is the best way to make that happen.
เปิดไฟเลี้ยวหน่อยดิ <laughs> กูจะได้รู้โอ้โห
Lucas gonna be there?
<laughs> He'll have his head stuck on their hood somewhere.
แม่งคิดจะเลี้ยวก็เลี้ยว
Dude lost his nerve years ago.
นี่ถึงแยกแล้ว ถึงแยกนี่แม่งต้องชะลอ <laughs> GPS ไม่มีบอกด้วย ใคร อยู่หน้าเอ่ย
What the shit, Rivera? Think you can put on a race and I won't hear about it?
That was the plan, Kenny.
เคนเหรอ ใช่ป่าวะอ่านถูกป่าวะ
Well, I'm here now, and I'm about to give these beginners a little taste of the Speed Boys.
อ่านว่าอะไร ช่างมัน
Everything is really lame, crashy races you got no business being in.
เอ้ย เลยนั่นไงว่าแล้วว่าแล้ว
You step out on these roads and you're fair game.
ว่าแล้ว
You hear that, Greenhorn?
ในชีวิตจริงนี่กูจะ ด่าให้
Is he talking to me?
Damn right I'm talking to you. I'm numero uno around here, and don't you forget it.
โอเค ครับตามไปคันข้างหน้าไปเลยแล้วกัน
Did he
รถมันรุ่นเดียวกันกับเราเนี่ย
Uno?
If you do nothing else tonight, beat him, please. Take a right.
เหมือนกับว่าในเกมกับในไอ้นี่ชื่อมันจะไม่ตรงกันนะเหมือนว่าลิขสิทธิ์หรือเปล่าใช่ไหมชื่อรุ่นอ่ะเออหรือเปล่าวะหรือมั่ววะ
Anything else
This is it.
โอเคอันนี้ได้เวลาแข่งแล้วใช่ไหมเนี่ย
I'm gonna try to film you while we're driving.
รถโคตรจับ
Hope you get a good shot of my rear end.
<laughs> รถเดิมๆมีคนมาถ่ายรูปคู่กับรถกับเราด้วย
Lost, Kenny.
เร่งเครื่องเฮ้ยรถสั่นด้วยว่ะเอาเรื่องไปฮะรถเดิมๆไม่มีอะไรเลย
Come on, let's kick this guy's stinking
เออมันก็เร็วได้แค่นี้แหละไม่ต้องไปรีบไปไหนหรอก
Way.
ลงไปลงไปหนู <laughs> รถช้าจัดได้อยู่ไปลงไปไอ้นี่มันขับปาดหน้าเราวะลงไปดิ
Heads up! If you want to drift, try slamming on the gas the next time you take a corner.
โอ้ย เลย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  โอ้ยเหี้ย <laughs> เราไม่ชินถนนโอ้โหพลาดนิดเดียวนี่แบบหลุดยาวเลยอะ
You're doing okay. Just stick with the pack.
จะทันมะเนี่ยรถโคตรอืดเลยแต่ก็ถือว่าดีอะทำออกมาสมจริงพากันเบาวันนี้แม่งเหยียบไป200แล้ว <laughs> เราอยู่อันดับ2โอ้โหเอ้ยผมนึกว่าขึ้นอันดับ1แล้วเมื่อกี้นี่ไงนี่ไงได้อยู่หลบไปเจ๊หลบไปเออพี่จะขับโชยดูเฮ้ยเหี้ยอุ้ย <laughs> เอาอันดับ1อะอ๋อ
First night, first win.
จะต้องขับต่อ อีกเหรอ
You got lucky.
ต้องขับไปไหนอะอ๋อโอเคกูก็ตกใจหมดเลยเ กือบปล่อยจอยแล้วเมื่อกี้
I got some dope shots of you in the race. I can't wait to post these. Yo, check it out. You see anything you like?
All of them. Think they'll be up for a race?
Nice try. You got a little way to go before they give you a shot.
488 โคตรสวย
Who's they?
แลมโบ
The League.
ไม่ใช่แลมโบฟอร์รารี่
They've been around for years. Showdown floods this place with new blood.
แลมโบ กินี่อันนี้อะไรเนี่ย
They surface and check out the talent. Once you're in, it's access to
ที่อะไรวะไอ
everything. Best cars, races, parts. You want to know why we're here every single night?
That's your answer.
โอ้โหรถแต่ละคันยอดเลย รถในฝันทั้งนั้น <laughs> ไปไหนต่อเจ๊
They say Luca was almost in and gave it up.
แข่งกับพี่ปะ น้อง
Sounds just like him.
All units,
เอาไอ้เหี้ยชนกูเฉย
street race in progress.
ได้ดีได้ดีได้ดี
High speeds near West Side.
Shit. We should get moving before the cops show up. I'm
อ๋อเราต้องขับหนีตำรวจก่อนโอเค น่าจะใช่นะเพราะว่าเดี๋ยวว่าตำรวจจะมาไล่ตอนนี้ เกือบไปแล้ว
I got zero vision on the suspect. You guys still looking or what?
Check everywhere.
ตามมาตาม มาตามมาตามมา
Sounds like you lost them. You know
จะเลี้ยวไปไหนแล้วเฮ้ยตามมาดิ
I've got eyes on those wheels again.
สู่ความว่างอันไกลโค้ง
Shit. Hey, they're right
ตามมาปะ เฮ้ยยังไงเจอบ้านแล้วที่
I want that driver found. No excuses.
How's it going out there? Don't leave me hanging too long.
ต้องเข้าไหนวะตรงนี้เหรอ อ้าวทำไมไม่เปิด เราเข้าอีกฝั่งหนึ่งไอ้บ้า เออ โอ้โหรถโคตร เละ
Not bad for a first night. You got plenty more ahead of you.
<laughs> โคตรรวย <laughs> เฮ้ย เลเวล3
It's been up 5 minutes and we already got hundreds of views.
Oh, we?
Look who I met.
Oh, hey. My sister giving you the grand tour, huh?
Something like that.
You know, just so you know, if racing means ending up in the back of a cop car, she is the perfect guy.
ข้ามไปเลย
Oh, sorry about the runaround.
อ้าวได้เวลา แต่งรถแล้วยี่
Let's get that NOS hooked up.
5,000โอ้โห ยังอยู่ 13,000
All fitted. Now you got the edge whenever you need it.
แต่งอะไรได้อีก แต่งอะไรได้เพิ่มบ้าง โห 10,000 เออไม่มีตังค์ จนจัด งั้นไปแต่งล้อแล้วกัน ช่วงล่าง ต้องต่ำไว้ เราต้องเตี้ย เปิดหน้านิดนึง โอเค นี่เสียงท่อโอเคไม่เอา body โอเค ล้อนี่มันก็ได้อยู่นะเอางั้นเอาแบบ นี่ข้างหน้าแล้วกัน โหแม่งแบบ <laughs> เฮ้ยนี่เหมือนซอฟิโลเลยว่ะเอาเป็นหน้าเดิมแล้วกัน ไฟหน้า ป๊อปอัพ สีม่วงจัดไป โอเคแล้วก็ อันนี้ไม่ค่อยอยากเปลี่ยนเท่าไหร่วะ มันทำให้รถแบบดู ลาวๆไงไม่รู้อันนี้ก็ได้อยู่นะได้อยู่ได้อยู่ โอเคข้างแล้วกัน อันนี้คืออะไรอ๋อคิ้ว ไม่ใส่ดีกว่า เฮ้ยซุ้มล้อซุ้มล้อสำคัญ2,000 เลยนะ <laughs> เดี๋ยวเก็บตังค์ 2,000 ด้วยก่อน มันถ้าจะทำเนี่ยมันต้องทำพร้อมกันอะโดยมันต้องทำด้วยกันใส่สปอยเลอร์โอเค ตูดเป็ด เฮ้ยมีแค่นี้เหรอ ใส่ ตูดเป็ดก็พอละโอเค เงินหายาก <laughs> ท่องไว้เงินหายาก โอเคแล้วก็เปลี่ยนสีแค่นั้น เฮ้ยรถเต้าหู้ว่ะเอาเรื่องว่ะ โอเคเอ้า โอเค อุ้ยรถเต้าหู้
If I were you, I would hit the streets at night.
<laughs> เดี๋ยว
Remember, you're only spending bank on that ride if you've got a name.
อันนี้คือรถเราเหรอ เฮ้ย จริงปะเนี่ย ว่าไปนั่น อ๋อ ต้องเลเวล18เอาไปขับได้ปะวะ เอาลองเอาคันนี้ไปดิ กลางคืนนี้ไปครับ อุ้ย เอาไปขับได้เฉย ว้าว Yes เค โคตรเท่ครับ ไปฮะ ไป แข่งดี
I hear you've been tricking out your wheels. That tells me you're serious about this.
โหเสียงอย่าง ลั่น
Wouldn't be here if I wasn't.
You know, if you want to get in the league, you're not getting there alone.
มาลอง รถหน่อยดิ นี่ Evolution ฮ่าฮ่ามาเลยครับ โอ้ย เสียงเครื่องแม่งดีกว่าคันเมื่อกี้เยอะ อันนี้แบบเดิมๆไม่ได้แต่งอะไรนะ <laughs> โอ้โห ออกตัวโคตรเฟี้ยว ไปดิครับ โอ้โห ออกตัวก็กินขาดแล้ว <laughs> โกงไหมเนี่ย โกงไหมเนี่ย เอาเรื่อง เอาเรื่อง แต่ว่า top speed ยังไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่ว่าก็ได้อยู่ ก็ดีกว่าคันเมื่อกี้เยอะ อันดับหนึ่งใสๆฮะจังหวะนี้ แต่ว่าเทอร์โบนี่แม่งหมดเร็วจริง กดไม่ถึง5วิแม่งหมดแล้วอะ แต่รถโคตรสวยดูดิ กระแทก ชีวิตจริงนี่ลงข้างทางไปแล้ว ก็จะกระแทกขนาดนี้ แล้วโค้งเข้าโค้งค่อนข้างจะลำบากนิดนึง คันนี้น่าจะเป็นขับ4นะ ขับเนี่ย เวลาโค้งปุ๊บความเร็วตก ดิฟก็ไม่ได้ด้วย <laughs> ช่วงล่างไม่ให้ เห็นไหมดิฟไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่ ท้ายไม่ค่อยสะบัดเท่าไหร่ มันเป็นรถแบบแข่งทางตรงมากกว่า ไปเข้าเส้นชัยแล้ว โอเคเข้าเส้นชัยแล้ว ไปพันเดียว <laughs> ท้อใจเลยกู เอ้ย แต่ก็ยังว่าแหละมันแข่งรอบเดียวนะไม่ได้แข่ง3รอบเหมือนอันบาว โอเค เจอกันใหม่ EP หน้าจ้าโอ้ยรถโคตรสวยดูดิ โอเคอะเดี๋ยวมาต่อ EP หน้าโอเคทุกคนชอบก็กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะเชียร์เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปโอ้ยรถโคตรสวย บ๊ายบาย